ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ OSUKA นี่คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดมาตอกย้ำความ popular ของเจ้าตัวบล็อกกระแทกตัวนี้ นี่คือ OSUKA OSID ขีด แอล ที ห้าสองศูนย์ ก็เรียกว่าเป็นรุ่นน้องนะของตัว OSID ห้าสองศูนย์ ตัวนี้สเปคแทบจะเหมือนตัวเดิมเลย ความลงความแรงนี่เท่าเดิมเลย แต่ว่าทำราคาให้ถูกลง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเป็นบล็อกกระแทกราคาดีมากๆนะครับ กับสเปคขนาดนี้นี่แทบจะหาไม่ได้แล้วในในตลาด ตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยนะครับก็ยังสามารถหาซื้อเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ เพราะ OSUKA เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำแล้วก็ขายอย่างต่อเนื่องนะ ไม่ใช่ว่าทำมารุ่นเดียวขายแล้วก็จบไป เวลาใครซื้อแบบพวกเครื่องจีนถูกๆนะแบตเสียปุ๊บอ่ะไม่รู้จะไปหาเปลี่ยนที่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่นะครับให้เปลี่ยนแน่นอนนะครับ สเปคมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะที่อยากให้ดูก็คือมอเตอร์ brushless นะครับนะหลายคนมา confirm จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็มา confirm บอกว่าแบตเตอรี่ของ OSUKA เนี่ยอึดใช้ได้นะครับ เครื่องมือของ OSUKA เนี่ยนะครับตอนนี้ใช้ได้กับเครื่องมือประมาณ เจ็ดแปด ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็น ยี่สิบ กว่าชิ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็จะมีเครื่องมืออื่นๆ ที่สามารถใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ร่วมกันได้ ซึ่งถือว่าเป็นอนาคตที่มองดูแล้วสดใสมากๆนะของ OSUKA นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้นะใช้ได้เลย ตัวนี้เป็น ทู in วัน นะก็คือเป็นบล็อกกระแทกด้วย แล้วก็ใส่ดอกไขควงได้ด้วย มีระบบกันน็อตตกด้วย แบตที่ให้มาเป็น ยี่สิบ โวลต์นะครับ สอง แอมป์ตัวอะแดปเตอร์ลูกบล็อกนะครับขนาดครึ่งนิ้วหรือ สี่ หุน แรงบิดที่เบอร์หนึ่งเนี่ยแรงบิดอยู่ที่สามร้อย นิวตันเมตร แล้วก็เบอร์สองอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ซึ่ง สอง ตัวนี้มันเป็นแรงบิดในการขันเข้า ส่วนขันออกเนี่ยแรงขันออกนะจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เพราะมันต้องแรงกว่าขันเข้า ไม่งั้นมันมันเอาไอ้พวกตัวขันเข้าพวกนี้ออกไม่ได้นะครับ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ให้ ที่กล่องเขาเห็นไหมครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ประกันสินค้าเนี่ยผ่านออนไลน์ได้เลย เห็นไหมครับ มี คิว อาร์ code ให้ ปั๊บ เปิดมาก็จะมีนี่ขั้นตอนการลงทะเบียนออนไลน์นะครับ มีบอกหมดเลยนะ ใบรับประกัน แล้วก็มีคู่มือให้ มีตัวเครื่องนะครับ มีที่ชาร์จนะ ที่ชาร์จเป็นแบบเสียบแบบนี้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เป็นขนาด สอง แอมป์นะ ปกติเราจะเห็นตัว OSID ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นขนาด สี่ แอมป์ สองก้อนนะครับเนี่ยเวลาชาร์จก็เสียบเข้าไปตรงนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่าไอ้ก้อน สอง แอมป์เนี่ยมันจะแรงเท่า สี่ แอมป์หรือเปล่านะครับ แต่ผมบอกได้เลยนะ แรงเหมือนเดิม <laughs> มีสองตัว งงเลยทีนี้ตัวไหนคือตัวไหนนะครับ เพราะว่าจริงๆมันคือตัวเดียวกันเลยเหมือนกันเป๊ะนะครับ ตัวซ้ายนี่คือตัวรุ่นพี่นะครับ OSID ห้าสองศูนย์ ตัวนี้คือ แอล ที ห้าสองศูนย์ เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงได้เรื่องความแรง สเปคเดียวกันนะ มอเตอร์ตัวเดียวกันเลย มีเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่กล่องแท่นชาร์จได้เครื่องเดิมเลยผมบอกคุ้มมากๆนะครับ หนึ่ง พันสามร้อยเก้าสิบ บาท การดีทรงดีไซน์เหมือนเดิมนะครับชุดห้องเกียร์นะครับย้ำอีกครั้งตรงนี้นะครับเป็นโลหะตรงนี้เป็นยางแดงๆนะเพราะว่าเวลาเรากระแทกนะบางทีตรงนี้จะรับแรงกระแทกนะไม่ให้มันมาโดนตัวชุดห้องเกียร์ตรงนี้แล้วก็มีเจาะช่องรูระบายอากาศใช้ได้นะการดีไซน์ก็จะเป็นเทามีดำแล้วก็มีแดงอ่ะทีนี้ผมจะลองใส่กับแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยตัวสองแอมป์ เดินหน้าถอยหลังนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูระบบการตกเลยตรงนี้เขาจะทำมาใหม่ตรงตัวสื่อตรงนี้นะครับเขาจะทำให้ดูง่ายขึ้นนะตรงนี้มีคำว่าโหมดนะครับไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนเปิดปิดแล้วนะครับเพราะจริงๆมันไม่ใช่เปิดปิดนะมันคือการปรับโหมดถ้าเรากดเดินหน้านะ มันจะไปตลอดนะครับแบบนี้ จนกว่าเราจะปล่อยนิ้ว แต่ถ้าเรากดถอยหลังเห็นไหมครับเนี่ยไฟตรงนี้จะติด นะตรงนี้คือโหมดการน็อตตกนะถ้าผมกดปุ๊บนะมันจะวิ่งประมาณหนึ่งวินาทีนะครับแล้วมันก็จะหยุด เห็นไหมครับนิ้วผมยังไม่ปล่อยเลยนะ เห็นไหม ซึ่งระบบการน็อตตกเนี่ยนะครับก็จะช่วยนะฮะในเวลาเราทำงานบนที่สูงหรือว่าทำงานในเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่มันแบบว่าถ้าน็อตตกลงไปนี่ลงไปในเครื่องนี่ก็เป็นเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะตัวโหมดนี้ก็ค่อนข้างสำคัญมากในเรื่องของการถอดเปลี่ยนได้นะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยถอยปุ๊บมันจะอย่างนี้ตลอดนะครับก็กดโหมดหนึ่งทีนะครับ กดโหมดหนึ่งทีปุ๊บไฟจะไฟจะดับนะครับแล้วก็ ถอยได้ยาวๆนะจนกว่าเราจะปล่อยนิ้วเหมือนกันการขันเข้านะก็จะมีสองความแรงนะที่เขาบอกสามร้อยกับสี่ร้อยยี่สิบตอนนี้เป็นเบอร์สอง ปรับมาปุ๊บเป็นเบอร์หนึ่ง เนี่ยจะเบากว่าเห็นไหมเบอร์หนึ่งปรับไปเบอร์สองปุ๊บจะแรง เบาปุ่มตรงนี้จะเป็นนูนๆด้วยนะครับมันกดง่ายกว่าแล้วก็เขายังแถมนะครับดอกไขควงมาให้หนึ่งตัวตรงนี้นะครับทีนี้ตัวนี้นะผมจะไม่ทดสอบอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะไปยิงล้อรถยนต์ให้ดูว่าตัวแบตแค่สองแอมป์เนี่ยมันยังยิงออกหรือเปล่าแต่ผมบอกได้เลยนะสบายๆนะอ่ะไป โอเคอ่ะนี่เจ้าเดิมนะรถกระบะผมจะลองไขเข้าไขออกให้ดูด้วยใช้ไอ้เจ้าตัวนี้กับแบตสองแอมป์นะนี่แบตสองแอมป์นะครับแล้วก็ใส่ลูกบล็อกเบอร์สิบเก้านะครับอ่าลองไขออกเลยนะครับอันนี้ผมใช้แค่ไขออกแบบพรวดเลยนะไม่มีการตกนะครับอ่าหนึ่งสองสาม อ่ะออกแล้ว ตัวหนึ่ง อ่ะเห็นไหมครับออกแล้ว อ่ะทีนี้ไขเข้านะครับโหมดหนึ่งให้ดูก่อนนะครับจะเบาหน่อย ไขเข้านะครับ เนี่ยโหมดหนึ่งแค่นี้ก็แรงแล้วนะโหมดหนึ่งนะครับ สามร้อยนิวตันเมตรผมจะลองไขออกปรับเป็นโหมดการตกด้วยนะครับดูซิว่ามันจะหยุดแบบไหนนะครับดูนะครับผมใส่เข้าไปหลวมๆก่อนดูที่นิ้วผมนะครับออกมาแค่ไหนนะครับหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมเนี่ยนิ้วยังอยู่เลยนิ้วยังกดอยู่เลยเนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับไม่พรวดออกมานะครับอ่าทีนี้ลองโหมดขันเข้าแบบเบอร์สองนะครับสี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตรเลยนะครับนะขันเข้า แน่นๆเลยนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นไขเข้าไขออกได้แน่นอนแบตสองแอมป์นี่คือหายห่วงโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับอย่างที่เห็นว่าเจ้าตัว OSID แอล ที ห้าสองศูนย์ เนี่ยความแรงมันก็ไม่ได้ต่างกับเจ้าตัวตัวแรกเลยนะครับเพราะว่าเครื่องมันคือเครื่องเดียวกันเลยนะถ้าไม่ดูแบตนี่ก็คือเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะครับ OSUKA นะครับทำมาให้เป็นราคาประหยัดนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับแทนที่จะไปซื้อเครื่องจีนไม่มีการรับประกันไม่รู้ว่าจะหาอะไรจากไหนแบตพังจะทำยังไงนะครับก็ OSUKA ทำมาให้แล้วนะครับคุณสามารถใช้ตัวนี้นะในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทมีแบตเตอรี่ให้แล้วนะแล้วถ้าแบตเตอรี่เสียก็มีแบตเตอรี่ซื้อแยกต่างหากส่วนเรื่องการเคลมประกันก็บริษัทเป็นของคนไทยอยู่แล้วนะหายห่วงได้ใครที่คิดจะซื้อเครื่องมือจีนก็มาดูตัวนี้ก่อนคุ้มกว่าแล้วก็การรับประกันแน่นอนกว่าแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยแบตแค่นี้มันน้อยไปคุณก็ซื้อชุดนี้เลยครับ ชุดแรกนะครับก็คือนะมีตัวจับสว่านมาให้มีแบตสองก้อนแล้วก็มีแท่นชาร์จแล้วก็เป็นกล่องพลาสติกด้วยนะเคลื่อนย้ายง่ายนะครับเอาไปทำงานข้างนอกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าใครคิดว่าเอาผมแค่ทำงานที่บ้านนะซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์ตัวเองนะง่ายๆใช้งานไม่ได้เยอะอยู่แล้วแต่ละครั้งแต่ละวันอะไรอย่างนี้นะครับก็ตัวนี้คุ้มกว่านะในราคาแค่พันต้นๆเท่านั้นเองก็เลือกเจ้าตัวนี้ไปนะแล้วก็ในอนาคตอ่ะสมมติว่าคุณอยากจะซื้อเครื่องมืออะไรอีกคุณก็ยังสามารถเอาแบตเตอรี่ตัวเนี้ยก็ไปใส่กับเครื่องมือของ OSUKA ตัวอื่นได้อีกก็จะไม่ได้หมายความว่าคุณซื้อถูกแล้วมันจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับแบตเตอรี่เองก็ยังสามารถเอาไปใช้กับเครื่องมือ OSUKA อื่นๆได้อีกนะเพราะฉะนั้นก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานกับบล็อกกระแทกเยอะนะครับเริ่มต้นด้วยตัวนี้ผมว่าคุ้มอ่าก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ต้องการเจ้าตัว OSID แอล ที ห้าสองศูนย์ ตัวนี้นะครับรวมถึงเจ้าตัวเก่าด้วยนะตัว ห้าสองศูนย์ ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับมันคุ้มราคาในการใช้งานในแต่ละความต้องการเนี่ยทั้งคู่เลยคุ้มมากๆนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับขายได้เป็นหมื่นแล้วนะตัวเก่าขายได้เป็นหมื่นชิ้นนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย